อ่าขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูพงศกรในวิชาภาษาอังกฤษนะครับคาบก่อนเราเรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของอ่าสัตว์ใช่ไหมสัตว์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนเราเนี่ยนะมีสัตว์ที่
อู้มีคนเวมเล่นค่ะ
เอ่อมีสัตว์ที่เขายกตัวอย่างมาให้เราอ่านนะอยู่สองอย่างก็คืออ่าอะไรนะอันแรกอะตัวนิ่มใช่ไหมภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะ
ตัวนิ่มกับมังกรโคมาโด
แพงอะไรนะตัวนิ่มอะ
แข่งไปพอแป๊บค่ะ
<laughs> เออแพงอะไรใครตอบได้บ้าง
ครูคะสวัสดีค่ะ
เอ็กยูทู
ครับ อ่าอ่า
คอมโมโดดราก้อน
อีกตัวนะอีกตัวนะเรียกอะไรนะ
เอ่อพุทธพุทธ
หืมอ่านไม่เป็นเหรอ
ครู อยู่ดีๆผมมาเล่นเฉยเลย
เอออีกตัวหนึงก็ คีมันดอม
ฮะ
เออไม่คีมันดอม
ผมกำลังไปผอมเมื่อกี้ไปแล้ว
เพงโกลินป้าเพงโกลิน
อืม อืม
แพงโกลีน
แทงโก้
อืมแพงโกลินใช่ไหม
ผ่านเลย
อ่า
อันนี้สอน
ไอไอพวกเนี้ยเราเราได้เรียนเกี่ยวกับลักษณะของมันใช่ไหมอ่าลักษณะของมันเป็นยังไงมีเกล็ดหนามีหางยาวมีขาสั้นใช่ไหมอ่าอ่าวันนี้เราจะมาดูเพิ่มเติมนะอ่าสัตว์ต่อไปนี้อ่ะนักเรียนเห็นครูแชร์ไหม
ผ่านแน่นอนค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่าอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเดิมนั่นแหละนะอ่า on my body อ่าบนร่างกายของฉันนะเออบนร่างกายของฉันในที่นี้หมายถึงร่างกายของสัตว์นะไม่ใช่ไม่ใช่ของเรานะอ่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีอวัยวะอะไรยังไงบ้างนะ
อ่านนะคะ
body แปลว่าร่างกายใช่ไหมอ่า
ครับ
บอล
อ่าอ่า อ่าเรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะ อ่าคำศัพท์
คำ
อ่าอันแรก
ครูครับ คำศัพท์ต้องจดไหมครับ
ฮะ อะไรนะครับ
คำศัพท์นี้ต้องจดไหมครับ
อ่าจดไปด้วยครับจดไปด้วยอ่าดูนะ
ครูครับผมยังไม่ได้เขียนหัวข้อครับ
ครับ อ่านักเรียนเขียนไปว่า นักเรียนเขียนหัวข้อก่อนเขียนเขียนแบบนี้ เขียนหัวข้อมันว่า on my body อ่า
ออนไลน์
อ่า อ่าเอาสมุดขึ้นมาจดด้วยนะอ่า ใครมาส่งเสียงอะไรเนี่ย
ครูขาเสร็จแล้วค่ะ
อ่า on my body นะ
ยังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ ครูครับเขียนภาษาอังกฤษไหมครับ
เขียนสิเขียนสิจด
เสร็จแล้วครับ เขียนภาษาไทยไหมคะ
อ่าจดจดทั้งไทยทั้งอังกฤษเลยนี่
โน มา
อันนี้มันเป็นเสียงใครเนี่ยฮะ เสียงใครเอสเอสเมื่อกี้
เป็นเสียง เครื่อง
ธนพร
ของหน้าพร
อืม
สงสัยเป้าน่าจะหลับอยู่แล้วก็เอาโทรศัพท์ไปจู้ปากเป้ามั้ง
เออ
ไม่โห
เสียงมันเขาบอกว่ามันเป็นเสียงคอมครับ
มีมีคน ป้อค่ะใครถ้าคนอย่างเขาเราอยู่แล้ว
ครูคะเสร็จแล้ว
เอา
อ่าต่อไป
ค่ะ
ครูค่ะเสร็จแล้วค่ะ
นะ คำศัพท์ต่อไปนะครับ
จูตูดแล้วเขา ดัง
ยัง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  ผมกำลังไปเอาสมุดมาตะกี้นี่
ยังไม่เสร็จ
เอออ่ะเริ่มเลยอันแรก feature
ไม่ผมบอกเขียนแล้วนะตะบนนั่นน่ะ
ออกเสียงตามครูนะ
คำศัพท์อ๋อ
ออกเสียงตามครู feature
ฟี
feature
ฟีเจอร์
แปลว่าขนนกนะแปลว่าขนนกใช่ไหม
ฟีเจอร์ ฟีเจอร์
อ่ะจดเลยจดเลยเขียนคำศัพท์และคำแปลเลยอ่า
ฟีเจอร์ขนนก
โน
เรียบร้อย
เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วค่ะ
เลยตะกี้มันมีตัวอย่างพ่อครับ
เอานักเรียนตอนนี้นักเรียนก็ปิดไมค์ไปก่อนเนาะมีครูได้ยินเสียงรถยนต์อะไรด้วยนะ
ของผม
บ้านใครอ่ะ
หรือของวัดเจ้าบ้านบุ
อืมไปเรียนหนังสือข้างถนนเหรอ
มันเขาบอกว่ามันเป็นเสียงคอมครับ
อืม อ่าต่อไปนะคำศัพท์ต่อไปอันแรก feature แปลว่าขนนกนะ นักเรียนจำให้ดีนะ ต่อไปอันที่สอง
วีด
Fur
เฟอ
fur
เฟอ
fur แปลว่าขนสัตว์อ่าโค
เปิ้ล
ครัวที่บอกที่เขาว่าโคนเฟอร์นี่คือที่เขามาแปลงชุดให้มันก่อน
เออ
เออขนนกกับขนสัตว์นี่มันต่างกันไหม
ต่าง
ต่างขนนกเนี่ยมันจะมันจะเป็น
มันจะขึ้น
เขียนเขียนเสร็จแล้วค่ะ
ต่างหลังว่านกแล้วต่างวันที่เขามาตัดหัวเป็นตัด
ขนนกเนี่ยมันจะมีมันจะมีเส้นตรงกลางใช่ไหมแล้วมีขน
ค่ะ
แตกออกมาแต่ว่าขนสัตว์เนี่ยมันจะขึ้นเหมือนผมของเราเนี่ยนะ
มันผม มันมีหนังด้วย
นั้น ฉะนั้น เวลาเรียกขนนกกับขนสัตว์เขาจะเรียกต่างกันเนาะอ่า
เพราะมันมาจากขนของนกไง
อืมอ่าจดเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปนะ
ครับ
shell
เชล
shell
หอย
เชล
shell แปลว่าเปลือกหรือกระดองใช่ไหมใช้กับหอยนะ
เชลโทโท
อ่า
เอาละเอาละละโอ้มันเป็นยังงูหลอมนี่
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จหรือยัง
ขอนั้นหน่อยอันแรกมีตัวยังพ้องไอ้แรกที่ครูเขาเขียนที่มันเป็นรูปนกแก่
เสร็จเสร็จแล้ว
เดี๋ยวค่อยย้อนไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะย้อนให้เอาไปข้างหน้าก่อน
เสร็จแล้วครับผม
เมื่อเช้าเป็นเขียนจะอี้นะครับ
โอเค
เดี๋ยวเปิ้ลจะพิมพ์ให้
ต่อไป scale ใช่ไหม
Skill.
เมื่อวานเราวันนั้นเราเรียนไปแล้วรอบละ
สเกลลิตัน
thick scale นะ thick scale นะใช่ไหมเกล็ดหนาใช่ไหมอันนี้
เดี๋ยวเราก็ขอเขียน
scale เฉยๆก็
พิมพ์มาเลย
แปลว่าเกล็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ขอเขียนก่อน
อ่า สัตว์ที่มีเกล็ดเนี่ย
กูกับเปื้อน
สัตว์ที่มีเกล็ดเนี่ย
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
สัตว์ที่มีเกล็ดนี่มีอะไรบ้าง
มีปลาค่ะ
มีปลา
ปลา
มีตัวนิ่มใช่ไหมเมื่อวานอะ
จ จระเข้อ่ะ
ใช่ไหม
ปลาแล้วก็
งูมีไหม
มี
มีอ่ะ
งูก็มีใช่ไหมเออ
มีค่ะ เต่า
เอ๊ะโอ้มันละ
ครูครับคำศัพท์มีกี่คำศัพท์ครับ
มีนิดเดียวครับเดี๋ยวหมดละอ่าต่อไปนะ
สักพันคำศัพท์ครับ
แล้วช้าเนี่ยต้นตาลเขียนตะอีเหรอ
อ่า
นี่
turtle turtle แปลว่าเต่าใช่ไหมอ่า turtle เต่าเต่ามันมีอะไร
มีขา
กระดอง
มันมีกระดองอวัยวะ
กระดอง
กระดองค่ะ
ของมันมีกระดอง
เอาครูครับน้ำมันก็มีขาตัวบิเจ๊กา
ครับ
เหมือนเลย
เอาแล้วมันมันหัวเหรอ
ตึงมีล่ะ
เสร็จแล้วครับ
อืม
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วครับ
ปกติผมมีคนพิมพ์ช่องเยอะอย่างหนักเลยครับ
อ่า ต่อไปนะ
ครับ
Snail Snail แปลว่าอะไร
หอย
หอยทาก
หอยทาก
เขาเรียก snail นะนักเรียนเคยไปเซเว่นไหม
เคยค่ะ แถวบ้าน
นักเรียนลองไปโซนไอครีมทา
เขียนเสร็จแล้ว
ผิวอะ
ค่ะ
ครีมทาผิวมันจะมีครีมยี่ห้อหนึ่ง Snail Cream Made in Korea
อ๋อครูครูคะ
ที่มันเป็น
มันเป็นครีมหอยทากจากประเทศเกาหลี
เอ๊ะ
เออ
ครูเขียนผิดอะ
เขาเอาหอยทากมาทำเป็นครีมทาผิวเนาะเธอลองเธอลองซื้อมาทานะครูอยากรู้ว่าหน้าเธอจะเป็นยังไง
ไม่
ครูครูใจเย็นครูครูครับครูใจเย็น
ไม่เป็นเก้ามัน
ก็มันขาย ก็มันขายที่เซเว่นแสดงว่ามันปลอดภัยสิ ใช่ไหม
ถ้าไปที่หนึ่งมี
มันไม่ปลอดภัยสำหรับหนู
โอ้โหปุ่งคืนนี่นี่
ครูค่ะเสร็จแล้ว
อ่า ต่อไปนะ
S N A I L
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
S เขียนอะไร S เออ N
เออ
อ๋อแล้ว
มีเสียง
ก็กับ A I L
มีเสียงคุณแม่ด้วย
ต้นชาติมันสะเพร่าแหละ
อ่าต้นชาโดนแม่เอ่ออันนี้ละ
อะยัง
ต้นชาโดนแม่อันนี้ละ
อ่า ต่อไปนะ
อย่าดิ้นโลนอย่าโสคนโสน
เอามาเอามาแซ่ยอกเลยแม่
ก็ไปอันต่อไปแล้วครับ
เอามาแซ่ยอกเหรอครับแม่
ครูใจเย็น
ครูครับเสร็จแล้วครับ
ๆนั่นไปเอาไป
แล้วค่ะ
อ่าต่อไปนะ อ่า อ่า swan swan ออกเสียงสิ ออกเสียงก่อน swan
สวย
เออ
บ้าน
หมายถึงหงส์ใช่ไหม
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
อ่าหงหงส์นักเรียนเคยเห็นไหมนักเรียนเคยเห็นไหมหงส์เนี่ย
รู้จักเป้าหงแดงอ่ะเสร็จแล้วค่ะ
หงส์หงส์กับหงส์กับเป็ดนี่มันต่างกันยังไง
มันจะตัวใหญ่กว่า แล้วก็คอยาวกว่า
เออ หงส์นี่คอมันจะยาวกว่าใช่ไหมอ่า อ่า อ่า swan แปลว่าหงส์
ก็มีก็หงแดง
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
อ่า
ไม่ทาตัวกินน้ำมันอย่าง
เบียร์ ไอ ชื่ออย่างไงคนที่พิมพ์มานั้นอ่ะ
อ่า ต่อไป lizard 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 นะ lizard ก็ได้ lizard ก็ได้
ลิซ่าครับ
เออแปลว่าอะไร
ลิซ่าแมน
แปลว่าอะไร
วิสาดแมน
กิ้งก่า
กิ้งก่า
ใช่ไหม
แมน
อ่า
รู้จักเปล่ากิ้งก่าเดินสองขา
กล้วยหอน
บ้านเราร้องเรียกอะไร
มันจะมีแผงคอตัว
บ้านเราเขาเรียกอะไร
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
จากาเมื่อก่อนบ้านเราอะ
เอ็กก้า
อ่า
เร็วแล้วค่ะ
lizard lizard นะออกเสียงได้สองแบบนะ
ชื่ออย่างไง
เสร็จแล้วครับ
พิมพ์มานั้นที่เปิดนั่นอ่ะ
ใครมาทำเสียงอะไรเนี่ยเสียงเหมือนเขาผายลมเลยเนี่ย
คอ
มันเป็นตั้งแต่ มันเป็นตั้งนานแล้วครู มันเป็นตั้งแต่คาบแรกแล้ว
เออ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปจะดูก่อนไดทีว่ามันเป็นอะไร
ง่ายๆคือเอ่อชั่วโมงที่แล้ว เป็นตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้ว
บัตต้องอู้ เป็นคนทำเสียง
เออ มันเหมือนเสียงอะไรอย่างก็รถตัดหญ้า
เจ้าชาจริง ๆ มันมีตังหาก
เหมือนเสียงรถมากกว่า
เหมือนรถซิ่งเลย
อ่า Today lessons เนื้อหาในวันนี้เนาะก็จะเป็นการ อันนี้ไม่ต้องจดนะ อันนี้ไม่ต้องจด อ่า ไปอีกนิดนึง อ่า
นกกระ
อ่า นักเรียนดู นักเรียนดูคำศัพท์ต่อไปนี้นะ ดูประโยคต่อไปนี้ A swan has got feather ออกเสียงตามครู A swan has got feathers
อาสวาน
ก็
เออ swan นี่แปลว่าอะไรนะ
คำศัพท์มีแค่แปดคำเหรอครับ
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้จดตรงนี้ด้วยแต่ละแปลก่อน อ่ะ swan แปลว่าอะไร
ป้า
หงส์ค่ะ
swan แปลว่าหงส์เนาะ has got แปลว่าอะไร has got แปลว่าอะไร เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมตอนตอนเปิดเทอมใหม่ๆ เทอมหนึ่งนู่นแหละ
ให้เขียนด้วยหรือเปล่า
has got แปลว่าอะไร has got แปลว่ามี แปลว่ามีใช่ไหม
มีอะ
feather feather แปลว่าขนใช่ไหมเออ a swan has got feather ก็แปลว่าหงส์เนี่ย มันมีขนเหมือนขนนกใช่ไหม ใช่ไหมครับ อ่าต่อไปนะ
ครับ
it it keeps me for warm in winter แปลว่าอะไร มันทำไม ขนมันอะ
มันอย่าง พี่
warm
โอ้อันนี้ผมขอจดเลยนะ
warm แปลว่าอะไร
อบอุ่น
อ่า warm แปลว่าอบอุ่น winter แปลว่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้
winter แปลว่าอะไร
มันอู้ได้
ฤดูฤดูอะไร winter เนี่ย
ฤดู
หนาว
ฝน
ฤดูหนาวอ่าเขาบอกเขาแปลว่าอะไร
มันบินมันมันอบอุ่นในฤดูหนาว
เออ มันช่วยสร้างความขนของหงส์เนี่ย มันช่วยสร้างความอบอุ่นให้กับหงส์ในตอนฤดูหนาว
เขียนก็
ใช่ไหม
เขียนละ
อ่ะ and cool and cool in summer อะไร cool แปลว่าอะไร
ครูว่าเย็น
ภูภู
cool แปลว่าเย็นใช่ไหม summer แปลว่าฤดูอะไร
ร้อน
ฤดูร้อน
ร้อน
พอเป็นถ้าเป็นฤดูร้อน อ่า ขนของหงส์ก็จะช่วยให้ อ่าตัวของมันเย็นใช่ไหมอ่า ต่อไปนะ
ครับ
เอากะ
It protects me from my enemies เอ่อ enemies อ่า แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรไหนใครมาส่งเสียงอะไรเด้อ
หน้าดาแหยมคงครับ
อย่าให้จับได้นะว่าเป็นใครนะ
ชื่อแม่ชื่ออะอย่างก็บอกหูครับ ผมอ่านไทยบ่เป็นถ้าเกิดผมอ่านไทยบ่เป็นนะ ผมจะล้อเลย
อ่า
ธนพร
แปลว่าอะไร It protect
ธนพร
เอาฟังครูก่อน It protect me from my en-
เขียนแล้วเด้อ
enemies แปลว่าอะไร
ครูครับ จดไหมครับ
บอก
ครูกำลังให้พวกเราช่วยกันแปลเธออย่าเพิ่งจดเดี๋ยวก่อนอ่ามันช่วยป้องกันใช่ไหม
มันหรอ
Protect นี่แปลว่าป้องกันนะอืม from my enemy ก็คือขนของหงส์เนี่ย ช่วยป้องกันศัตรูได้ด้วยนะ enemies แปลว่าศัตรูนะอ่าเพราะว่าขนมันฟูใช่ไหมเวลาศัตรูอะไรมากัดมาทำร้าย อาจจะไม่โดนผิวหนังของมันใช่ไหมเออ
ครูคะหนูจะบอกความสามารถของหงส์ให้เขาจะ
ครูก็เหมือนพระจันทร์บางวันก็เต็มบางวันก็ไม่เต็ม
I I have got fur on my body fur แปลว่าอะไร
ขน
เออ ขน
ครับ
ขนที่เป็นเส้นใช่ไหม ไม่ใช่ขนนกนะ
เขียนด้วยหรือเปล่าครับ
ก็คือ มันก็นอกจากขนนกแล้วมันมีขนที่เป็นลักษณะเป็นเส้นๆบนตัวของมันอีกนะ เช่นบริเวณลำคอมันนะเห็นไหมเห็นไหม
แม่นบนบ้านเย็นเย็น
อ่า บนลำคอของหงส์เนี่ย มันจะเป็นขนที่เป็นเส้นๆนะ ไม่ใช่ขนแบบขนนกนะเห็นไหมอ่า
มันเส้นปลาหมึก
อ่านอันนี้แล้วผมอยากเป็นหงส์
เห็นไหมอ่าเห็นไหมเห็นไหมคำแปลของมันอ่ะให้นักเรียนจดภาษาอังกฤษไปก่อนอ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้โจทย์ภาษาไทยคำแปลมันต่ออ่าโจทย์ตรงนี้ลงไปเลยให้เวลาห้านาทีนะเอาบรรทัดตามเขาเลยนะสี่บรรทัดตามเขาเลย
เขียนห้าบรรทัดเลย
เอาต่อคำเอาต่อคำศัพท์แปดคำเมื่อกี้นะ
ครูมัน
ไม่ต้อง
พอ
ไม่ต้องวาดรูปครับ
มันแบบปอค่ะ
เห็นไหมมีคนพอที่เดี๋ยวก่อนมีคนมามาบอกว่าเข้าห้อง
ไม่พอ
เข้าห้องไม่ได้อีกละ
ครูคะบรรทัดมันแต่หนังสือมันเยอะค่ะ
ถ้าคนที่ไม่ตรงเวลาเนี่ยจะเข้าห้องเรียนไม่ได้นะแล้วก็เขาจะแชทมาหาครูทีหลัง
ครูค่ะทำหน้าต่อไปได้ก่อน
มีแค่นี้แหละอ้าวโจทย์ลงไปเร็ว
ฮะ
โอ้คุณไม่เห็นโจทย์เลย
ๆเนี่ยโจทย์ภาษาอังกฤษเนี่ยลงไป
ขอบสับสับขอบ
บ้าเขียนหน้าหนึ่ง
พอดีเป็นไปก็ได้มัน
ครู
ครับอันนี้เขียนลงในสมุดเมื่อก่อนครับ
เขียนลงในสมุดครับ
ครูครับผมขอเขียนหน้าหนึ่งเด้อ
เขียนตรงไหนก็เขียนเถอะขอให้มีส่งครูก็แล้วกัน
เขียนบนฟ้า
อืม
หัว P S P S P S I U K
ผู้ใดกี่อู้เรื่องอะไรอย่างก็บอกว่า
ครูครับต้องเว้นบรรทัดก่อนครับ
อะไรนะครับ
ต้องเว้นบรรทัดก่อนครับ
อ่าเราเขียนตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ถ้าตัวพิมพ์เล็กไม่ต้อง
พิมพ์เล็กๆใหญ่
ไม่ต้องเว้นบรรทัดละถ้าเป็นตัวพิมพ์เล็กเราอ่าตัวเล็กนี่เราไม่ต้องเว้นบรรทัดแล้วเนาะ
ครูคะเสร็จแล้ว
เธอเรียนมาจนจะจบป สี่ แล้วเธอยังมาถามอยู่เหรอเว้นไม่เว้นอ่ะคุณที่ผ่านมาคุณครูหรือไทยวันให้เราเขียนแบบไหนล่ะ
ครู
แบบเว้น
บาทนัดบอกเลยทำไมหน้าม้าเป็นแบบนี้อ่ะ
อ่าเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ครูยังยังครับ
ยังยังยัง
ยัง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 
ครูครับทำไมให้เวลาน้อยจังเลยครับ
แล้วก็ไปเขียน
อ่าให้เวลาอีกสามนาทีนะ
เสร็จแล้ว
แบบไว้แล้วก็ไปเขียนต่อ
ถ้าเธอจำตัวอักษรได้เดี๋ยวเธอจะจดได้เร็วแต่ถ้าเธอจำไม่ได้เธอมาเหมือนคัดตามเขาอะคัดวาดแบบวาดรูปอะเออ เธอจะเธอจะเขียนช้าเนาะ ใครเขียน A ถึง Z ได้บ้างแบบแบบไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องจำอ่ะ มีไหม
ยาก
ประจับก็เขียนมาได้
ครูบอกครูบอกให้เขียนตัวไหนเธอก็เขียนได้หมดอย่างเงี้ย ทำได้ไหม
ได้ได้ได้
เออ มันเดี๋ยวนี้มันยังมีบางคนที่ว่ายังไม่รู้จักเลย อันนี้เรียกตัวตัวอะไรตัว A ตัว Z ตัว Y เขียนยังไง
แต่ก่อนผมก็เคยนะ
อ่าพอพอจำอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เวลาคุณครูให้คัดอะไรเนี่ย เขาจะเขียนช้ามากเลย เพราะเขาจะลอกลอกเหมือนลอกแวบภาพวาดลงหนังสืออะใช่ไหม อ่า
ลอกทีละตัวค่ะ
เออ
เสร็จแล้วค่ะ
ยัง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 
แต่ก่อนผมก็เป็นนะ
ค้างบรรทัดสุดท้ายแล้วครับ
ครูครับผมบรรทัดสุดท้ายแล้ว
อ่า
ยังยังยังผมยังบรรทัดสุดท้ายเถอะ ผมยังบรรทัดที่สองยังมาแล้วตอนนี้
ปัดทุ
ปัดทุนาทีจะป
ก็ตะกี้ปันแห้มกับตายอะไรกัน
อืม เวลาต้นชัดไปสิบนาทีได้
เพราะมีคนว่า
เกือบบรรทัดสุดท้ายแล้ว
เออ
อย่าบูลลี่นะลาบิด
ครับเสียครับ
อ่าเสร็จแล้วนะ
ครูครับท่าน
ให้เวลาอีกหนึ่งนาทีนะอ่า
เสร็จแล้วค่ะ
สอนนอ
ไอ้นั่นลาวิด ถ้าถึงจำเสียงคิงไว้ตลอดชาติ การละนานเอ่ย
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ บรรทัดสุดท้ายแล้วค่ะอย่าเพิ่งนะคะ
เพราะผม
ไปเลย
ฮ้องวีเวนแล้วผมจะฮ้อง ธนภ
ครูคะไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ยังค่ะ
ผมจะฮ้องธนพัฒน์เนี่ย
ไปเลยครู
น้ำยิงบรรทัดสุดท้ายแล้วอย่าพึ่ง
เอ๊ะคนที่มันบอกว่าไปเลยไปเลยเนี่ยอยากเตะมันออก จากห้องจังเลย
ใจเย็นใจเย็น
ไปคนแรกเลยไปไหม
โอ้โหเพิ่มมาเกี่ยวเด้อนี่เด้อเพิ่มมาเกี่ยวเด้อ
อยากเตะมาก
ไปคนแรกเลย
คนที่จืดจุดธรรมะ คนที่จืดจุดธรรมะนั่นน่ะโจดยองเวยเลยหรอ
จุฑามาศไหนวะน้ำขิงอะ
เออ
ครูยาครูยาครูยา
เดี๋ยวมันมีคนเข้าห้องเรียนไม่ได้ โอ้ยมีคนเข้าทีหลังเยอะเลย
ครูอายุหว่าคนหนึ่ง
พ่อครับ
ถ้าเวลาคุณ นักเรียนให้นักเรียนไม่ตรงเวลาเนี่ยเวลาคุณครูขึ้นสไลด์ขึ้น PowerPoint แล้วเนี่ย มันจะเข้าห้องเรียนไม่ได้นะครับ เพราะว่า
น้ำตาไหล
เออ
เพราะว่าครูบหาร
เพราะว่าครูไม่เห็นเนี่ยอ่า
แล้วเขาก็ยังมาด่าครูผมว่า
เนี่ยเออ แล้วก็แล้วก็มาว่าครูบะส่งลิงก์เฮ้ยอย่างนั้นอย่างอี้ก็มี เออ
และเสร็จละ
มีคนเป็นบ้า
ยังมาแซ่
เป็นบ้ามันโดนมีดมีดกกมือมันมันน่าจะแบบร้องแบบ
อย่าบูลลี่
ไอคนที่ชื่อจุฑามาศทำไมคือน้ำ
อ่า ต่อไป
เออ
กด อ่า เขียนคำเขียนคำแปลมันลงไปข้างล่างอีกเนาะสี่บรรทัดเหมือนตัวอย่างเลยนะ มันจะได้ตรงกันเนาะ
ครูค่ะ
แปลให้พวกเราทีละบรรทัดเนาะ
ผมเขียนได้ห้าบรรทัด
อ่า
ค่ะ
ไม่ได้
เหนือธรรมชาติ
ไม่เสร็จเลยจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
เย็บอ่ะเดี๋ยวครูก็ย้อนหลังเดี๋ยวครูก็ต้องย้อนหลังนะ
โอ้ย
ก็บอกได้ครูพงศกรหาย
ครูไปเอลกำไรพาณิชย์
อ้อมตัวนิดเดียวไปได้ ยังหานอยู่
ครูครับทำแล้วครับ
เนี่ยไข่มันเสร็จ
ครูครับหานด้วยครับ
เซตเวยเกินอ่ะน้ำมนต์อ่ะ
อ๋อไอ้น้ำมนต์
เสร็จไวไปไหนก่อน ไออังกฤษนี่ยังไม่เสร็จเลย
ปิ้นยังมาเขียนภาษาไทยยังมาปิ้นจะมาป้นบรรทัดหนึ่งเลยเนี่ย
อ๋อเดี๋ยว
ครูครูแอบบะเนียนนะ
ครูครูคิดว่าครูตัวน้อยมากเลยแกผมก็คิดว่าตัวเก่าตัวน้อยเหมือนกันอะบอกตรงๆว่าตัวน้อยกว่าน้ำขิงอีก
น้ำผา
อย่าบูลลี่ แกมัน
เหมือนบูลลี่แต่เก่าเลย
แล้วถ้าเกิดห้องชื่อวัฒนพรล่ะ
เอออย่าบูลลี่ฉัน
โอเคใช่ไหมโอเค
ฟ้องแม่
แล้วก็ฟ้องชื่อ
หูจื้อแม่
มาเอง
สู้สู้
ไม่มีใครรู้ชื่อพ่อแม่ฉันหรอกมั้งนะ
อ่า เสร็จหรือยังครับ
ยังยังครับยัง
ครูค่ะบรรทัดที่สามแล้วแป๊บนึง
บรรทัดที่หนึ่งยังมาแล้วเลยครับ
อืม
ครูคะยังแล้วเลยครับ
อ่า
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
เออครูจะบอกว่า อ่า มีแค่เนี้ยแหละวันนี้นะ
คนที่เศษท่านแหละรอคนอื่น
วันนี้วันนี้งานมีแค่เนี้ยแหละนะอ่าสำหรับคนที่เสร็จแล้ว คุณครูอนุญาตให้ออกห้องเรียนได้เนาะ
ออกเลย
สำหรับคนที่ยังไม่เสร็จคุณครูจะรออยู่ตรงเนี้ย
บอกว่าไป
จนนักเรียนเขียนเสร็จอีกสักสิบนาทีเนาะอ่าเพื่อ
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ครูค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วอย่าลืมอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานด้วยนะอ่า
ครับ
มันเป็นอะไร
ครับ
เสร็จ
ครูคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครูคะไอแปดข้อหันที่น้องอยู่บ่เสร็จเหลือข้อหนึ่งอยู่บ่เสร็จเลย